วิเวียนจะใจ๊มัดติดไม้แบบนี้นะเจ้า ก็บ่ได้ฮับผลกระทบอะหยังสักอย่าง จริงๆ แล้วสายเครื่องพ่นมันจะมาแค่เมตรเดียวนะเจ้า เฮาใจ๊วิธีมาต่อหื้อมันยาวนะเจ้า ชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวก็จะประมาณนี้อะเจ้าทุกคน เฮาต้องทำเอง อันใดตี้เฮาทำเองได้เฮาก็ทำนะเจ้า